โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย ตั้งอยู่เลขที่ 343 หมู่ 1 ตำบลบ้านแก่ง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ภายในโรงเรียนทั้งหมด 38 ไร่ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญาของโรงเรียน ขันติหิตสุขหาวหา ความอดทนนำมาซึ่งประโยชน์สุข อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตอาสาดีมีมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประธานหานรงค์ รองผู้อำนวยการ นางสาวสุนิสาเดียวสกุล ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 255 คน มีจำนวนบุคลากรภายในโรงเรียนทั้งหมด 26 คน ประกอบด้วยผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 18 คน พนักงานราชการจำนวน 3 คน พนักงานธุรการจำนวน 1 คน และพนักงานบริการจำนวน 2 คน แนะนำบุคลากรของโรงเรียนบ้านแก่งวิทยา นายนพดลมุสิกปาน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางเจริญศิลป์มุสิกปาน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสุมิตราประชัน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายสมศักดิ์โพแย้ม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวจีรนันท์คงรัก และนางสาวเบญญาภาแก้วอาณา คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายสมศักดิ์โพแย้ม และนางสาวรัชดาพรกันสุข คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางเจริญศิลป์มุสิกปาน นางแสงเดือนอนุสรณ์และนางสาววิชุตาสีม่วง คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางจุริรัตน์วังคออม นายนพดลมุสิกปาน นางสุมิตราประชัน นางสาวสมหญิงชำนาราย นางสาวปติญญาพัฒน์ขุมเพชร และนางสาวสุภาพรศรีพรหมสา คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา นายสุรกิจนองขมวด และนายสราวุธศักดิ์อมรชัย คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายพานุพงษ์ข้างจะงาม และนายสุรนิตสวนสอน คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาววรารัตน์ขันลือ และนางสาวชยาพรกลับทุ่ง ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นายพิพัฒน์พึ่งอู การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีการบริหารหลักสูตรด้วยการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกชั้นเรียนครบทั้ง 3 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านแก่งวิทยาได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี ที่มีความสอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความโปร่งใสในการบริหารจัดการ จัดการการเบิกจ่ายตามระเบียบของทางราชการ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล สถานศึกษาได้มีการวิเคราะห์และวางแผนอัตรากำลังของข้าราชการครู ให้ตรงตามความต้องการของสถานศึกษา ส่งเสริมให้คณะครูได้มีการพัฒนาตนเองในระดับที่สูงขึ้น เช่นการอบรมพัฒนาศักยภาพของตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งมีคณะครูได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองในหลายๆ ด้าน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป การบริหารงานทั่วไปได้เน้นย้ำเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการจัดเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัย เช่นการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้สะอาดปลอดภัย การติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณโรงเรียน และได้รับความอนุเคราะห์ในการร่วมมือทางด้านความปลอดภัยจากสถานีตำรวจภูธรบ้านแก่ง การปรับปรุงห้องสุขาสำหรับนักเรียนให้สะอาดและเพียงพอตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ซ่อมแซมอาคารสถานที่ที่ชำรุด ปรับปรุงท่อระบายน้ำ และเน้นย้ำความสะอาดของห้องเรียนทุกห้องเรียน ผลงานของโรงเรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับคัดเลือกให้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาดังนี้ นายรัชชานนท์ศึกษา ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรเทคโนโลยีวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายรัชชานนท์ศึกษา ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการและโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายรัชชานนท์ศึกษา ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางสาวนพรัตน์ถุงทรัพย์ ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสาขาการพยาบาล วิทยาลัยการพยาบาลพระบรมราชชนนี นางสาวทิติมาเมาสาย ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสาขาการพยาบาล วิทยาลัยการพยาบาลพระบรมราชชนนี นางสาวนภัสราอินกอง ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร นายศักดาสร้อยสกุลชัย ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสาขาภูมิศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวนนทิยาอ้วนท้วน ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวสุวิชยาน้ำใจมั่น ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสาขาวิชาประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวพิมพการผารสิทธิ์ ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย มหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวณัฐวดีมิ่งมิตร ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมและนิติศาสตร์ หลักสูตรคู่ขนานมหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวบุญยิสาหอมชื่น ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยมหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวรักษินาอิ่มอ่ำ ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการเงินและการลงทุนมหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวพรปวีพุ่มโต ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมีมหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวกันทิมาดนตรี ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรบัญชีบัณฑิตมหาวิทยาลัยพะเยา นายสุทินชนิดไทย ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยพะเยา นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์รอบแรกจำนวน 3 คน นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจำนวน 11 คน นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์จำนวน 4 คน โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา
ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสู่ศตวรรษที่ 21 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีผลคะแนนทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตเฉลี่ยรวม 4 กลุ่มสาระสูงกว่าระดับประเทศ